สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Jan Boy Truck and Trailer นะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำการแปลงไฟล์จาก PDF ไฟล์กลับมาเป็น Drawing นะครับ เป็น ในไฟล์ของ AutoCAD นะครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชั่น 2007 นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเนาะ ตัวนี้นะครับเป็น ไฟล์ที่ผมโหลดมานะเป็นแอปที่ สามารถแปลงไฟล์ได้เนาะ เดี๋ยวอันนี้ผมคลิกไว้แล้วแหละคลิกเลือกไว้แล้ว อันนี้ผมทำไปแล้วหนึ่งตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเพิ่มให้ เข้ามาในไฟล์ PDF ไฟล์นะครับ แล้วก็ เอาเลือกมาหนึ่งตัวอย่างเนาะ อันนี้คือเราเซฟจาก AutoCAD นะครับ มาเป็น PDF ไฟล์เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาหนึ่งตัวอย่างเนาะ ผมจะเปิดนะ แล้วก็ เป็น output file type เป็น DXF นะครับ คราวนี้ก็เราก็ convert ไปเลย เนี่ย convert ตรงนี้นะครับ ครับ สักครู่นะ คุณจะเลือกเก็บไว้ตรงไหน เขาบอกว่ามีแล้วนะ มีแล้วนะครับเอามาแล้วนี่ไง เดี๋ยวนะ ผมเปิดดูกันนะ ผมทำมาแล้วเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่าจะเป็น อันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูหนึ่งตัวอย่าง มันจะถูกเปิดใน Autodesk นะ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เลือกที่ AutoCAD นะครับ นี่ก็เป็น เสียงเพลงของลูกนะ เปิดเพลงให้ลูกฟัง วันนี้ดูแลลูกคนเดียว โอเค มาเข้าเรื่องของเรา อันนี้เราก็ มาเปิดใน Autodesk นะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โปรแกรมกำลังประมวลอยู่ โอเค มาแล้ว กลายมาเป็น drawing แล้วเนาะ ที่จาก PDF ไฟล์ เราจะซูมเข้าไปให้ดูนะ นี่ กลายมาเป็น drawing แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาไฟล์ตัวนี้นะทำเป็นตัวอย่างลงใน YouTube ไว้เนาะเผื่อใครที่สนใจที่มีปัญหาเรื่องการนำกลับมาเขียนใหม่ หรือว่าทำแบบไว้แล้วโปรแกรมมีปัญหา แต่ว่าเราเซฟเป็น PDF ไฟล์ยังมี PDF ไฟล์ที่เซฟเป็น drawing ไว้อยู่ เดี๋ยวก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เนาะเราไม่ต้องไปนั่งเขียนใหม่ให้เสียเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ